สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมห่างหายกันไปหลายวันนะต้องขออภัยด้วยวันนี้กลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยแล้วกันนะครับไม่ว่าตอนนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะยังไม่ได้มีการประกาศอะไรออกมานะฮะเกี่ยวกับการแข่งขันในนัดแรกนะครับที่ทีมชาติไทยของเราจะได้เดินทางไปร่วมทำการแข่งขันนั่นคือวอลเลย์บอลไทยเกาหลี All Star Super Match นะครับผมที่ประเทศเกาหลีในช่วงเดือนเมษายนนะฮะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเกาหลีหรือว่าโคโวนะฮะเป็นสมาคมที่เขาจัดการแข่งขันของวอลเลย์บอลโคโววีลีกนะฮะซึ่งก็เป็นหัวเรือใหญ่นะครับของการแข่งขันรายการไทยเกาหลีในปีนี้ก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาของไทยมาก่อนแล้วนะครับผมนะครับก่อนที่สมาคมของไทยจะประกาศด้วยซ้ำนะฮะซึ่งสมาคมของไทยเราก็ถ้าตาม step ก็คงประกาศก่อนเดินทางสักวันสองวันนั่นแหละนะครับนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเกาหลีเขาประกาศมาก่อนเราแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับรายชื่อนักกีฬาที่ทางสหพันธ์เกาหลีเนี่ยโคโวเขาประกาศออกมามีใครกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจหลายคนอย่างมากทางโค้ชอ๊อตกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเองก็ให้โอกาสเด็กๆดาวรุ่งนะฮะเยาวชนขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันนะครับผมไปดูกันที่ในตำแหน่งมือเซตนะครับมีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับมีทางด้านของกนกพรแสงทองนะครับณัฐนิชาใจแสนซึ่งสองคนนี้ผู้เล่นที่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วนะครับณัฐนิชาเองเนี่ยติดชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในการแข่งขัน VNL นะขณะที่กนกพรเองก็ติดชุดใหญ่ครั้งแรกในปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ในศึก VNL เช่นเดียวกันได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดนี้นะฮะขณะเดียวกันมีอีกหนึ่งคนก็คือณัฐนิชาแซ่เล้านะครับชื่อเหมือนกันกับณัฐนิชาเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่หลายๆคนก็จับตามองเพราะว่าน้องเขารูปร่างสูงใหญ่มากนะครับก็ได้ขึ้นมามีชื่อติดทีมชาติในชุดนี้ก็น่าสนใจนะครับมือเซตทั้งสามคนของทีมไทยในรายการนี้นะครับผมส่วนในตำแหน่งหัวเสาก็ไปกันเยอะเหมือนกันนะครับมีดลพรสินโพมีวริศราศรีทาเลิศนะครับสองคนนี้ก็เป็นผู้เล่นที่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วซึ่งทางดลพรเนี่ยก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะฮะในปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะศึกซีวีลีกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับขณะที่วริศราก็ติดครั้งแรกปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซีเกมที่กัมพูชาอีกหนึ่งคนที่เป็นรุ่นพี่ในทีมนั่นก็คือกติกาแก้วพินนะฮะน้องดาวติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับการแข่งขัน เอ วี ซี ครับ สองพันสิบสี่ เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับผมก็มีชื่อกลับมาติดทีมชุดนี้เพราะว่ากติกาเองก็ติดทีมชาติเมื่อปีที่แล้วเนาะได้กลับมาติดอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผลงานของดาวในไทยลีกก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของทางสุพรีมพาทีมได้แชมป์ก็เลยทำให้เธอเองก็เข้ามาเป็นผู้เล่นเรียกว่าเป็นกำลังหลักของทีมแล้วก็เป็นรุ่นพี่ในทีมชุดนี้เลยนะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่เคยขึ้นทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับมันจะเป็นทั้งกาญจนาศรีใสแก้วภาวดีพันธ์วิไลนะครับนันพัฒน์มุนจคำคนที่เป็นดาวซันโวไทยแลนด์ลีกนะฮะแล้วก็อีกคนก็คือนุชนาถหอมพิทักษ์ก็ถือว่าเป็นก็ต้องเรียกได้ว่าโอ้โหขนผู้เล่นบรรดาดาวรุ่งขึ้นมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับในตำแหน่งหัวเสานะส่วนในตำแหน่งบีหลังนะครับผมมีทั้งหมดสี่คนนะฮะประกอบไปด้วยณัฐวรรณผาดไทยสงนะครับผมจากโรงเรียนเทศบาลสองวัดสว่างคงคาแล้วก็ทีมลีกในเล่นให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับปพัชยาพลธรรมนะฮะคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับในตำแหน่งบีหลังแล้วก็ ผู้เล่นมือซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ธนชาสุขสดก็จะเป็นกัปตันทีมในชุดนี้นะครับเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะฮะไปเล่นในลีกต่างประเทศมาเยอะแยะมากมายแหละสำหรับน้องโมเมก็ได้ขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในชุดนี้แล้วก็อีกคนก็คือน้องใบเตยนะครับณัฐิมากุบแก้วที่ในฤดูกาลนี้ก็ได้เป็นตัวจริงเป็นตัวหลักให้กับทางด้านของสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับจนสามารถพาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกนะครับซึ่งใบเตยเองติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับในการแข่งขันซีวีลีกในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับตำแหน่งบอลเร็วมีกันทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับมีศศิธรเจตะแล้วก็ณัฐริกาวสารนะครับสองคนนี้เป็นผู้เล่นจากชุด ยู สิบแปด นะครับกัญญารัตน์ขุนเมืองก็ยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดนี้ด้วยก็กัญญารัตน์ก็อย่างที่เราเคยทำคลิปพูดคุยกันไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นผู้เล่นที่ผลงานโดดเด่นในศึกไทยแลนด์ลีกด้วยนะครับผมแล้วก็อีกคนก็คือวิมลรัตนพันธ์นะครับน้องไก่ที่เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกซีเกมนะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ถือว่าติดมาต่อเนื่องเลยนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วแหละสำหรับน้องไก่แล้วก็ตอนนี้ไปเล่นอยู่ที่ลีกญี่ปุ่นนะครับผมขณะที่ตำแหน่งตัวรับอิสระนะครับมีทั้งหมดสองคนนะครับนิชกรวันศุกร์คนนี้ก็เคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันซีวีลีกปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีที่แล้วนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะฮะแล้วก็อีกคนก็คือกัญญพัฒน์คุณมาศนะครับจริงๆน้องเหมียวนี่ก็เล่นในตำแหน่งหัวเสาแต่ว่าเรื่องของทักษะในเกมรับที่น้องก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงหลังน้องมีอาการบาดเจ็บอาจจะยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเลยทำให้อ่ะก็โยกมาเล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระซึ่งน้องก็ทำหน้าที่ในเกมรับได้ดีอยู่แล้วด้วยนะฮะนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่มีการประกาศรายชื่อกันออกมาจริงๆเขาก็ไม่ใช้ว่าทีมชาติชุดใหญ่นะฮะก็จะเป็นทีมดาวรุ่งแล้วก็ทีมออลสตาร์นั่นเองนะฮะแต่จริงๆเราก็เข้าใจกันได้นะครับเพราะว่านี่คือทีมชาติไทยที่จะได้เดินทางไปเล่นในปีนี้นะครับในศึกวอลเลย์บอลไทยเกาหลีนะครับ All Star Super Match นั่นเองนะฮะโดยที่ในรายการนี้จะแข่งขันกันสองวันนะครับวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ เมษายนนะครับที่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะฮะซึ่งการแข่งขันก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าการแบ่งตัวนักกีฬาโค้ชอ๊อตจะแบ่งยังไงแล้วคือเขาจะเล่นกันสองวันในรายการนี้นะครับโดยที่นัดแรกเนี่ยจะเป็นการแข่งขันรวมทีมเยาวชนนะฮะแล้วก็อีกนัดหนึ่งจะเป็นทีมรวมดาว All Star ก็คือรวมผู้เล่นทั้งหมดรายชื่อที่ทางโค้ชอ๊อตส่งไปเนี่ยยี่สิบคนทางผู้สอนจะแบ่งยังไงนะฮะในนักกีฬาที่จะเล่นในวันแรกแล้วก็นักกีฬาจะเล่นในวันที่สองก็เดี๋ยวรอดูแต่ถือว่ารายชื่อ ยี่สิบ คนที่มีการประกาศออกมาน่าสนใจอย่างมากในปีนี้เราจะได้เห็นนักกีฬาผู้เล่นหน้าใหม่นักกีฬาเด็กๆที่แบบฟอร์มดีในเมืองไทยนะฮะได้ขึ้นมาเล่นภายใต้การนำของทางโค้ชอ๊อตเราดูฟอร์มแล้วกันนะครับในศึกไทยเกาหลี All Star Super Match ส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยต้องรออีกทีแล้วกันนะครับสมาคมยังไม่ได้มีการพูดถึงรายการนี้เลยยังไม่ได้มีการโพสต์อย่างเป็นทางการออกมาจากเพจของสมาคมออกมาจากข่าวของทางสมาคมเลยนะครับตอนนี้อาจจะกำลังหาช่องถ่ายทอดสดอยู่แต่เชื่อว่าน่าจะหาได้นะด้วยความที่แบบปีแรกของโค้ชอ๊อตที่เข้ามารับงานคุมทีมและเป็นนัดแรกที่ลงสนามแข่งขันอาจจะมีนะอันนี้ผมใช้คำว่าอาจจะมีช่องถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีให้เราได้ติดตามชมกันก็รอดูนะครับรอทางสมาคมเขาชี้แจงยืนยันมาอีกทีหนึ่งนะครับผมรอติดตามกันได้ถือว่าน่าสนใจเราน่าจะได้เห็นอะไรหลายอย่างในการเปลี่ยนแปลงของทีมชาติไทยไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยที่นำมาฝากกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ